สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยครับ มื้อนี้วันที่ 19 มกราคม ปี 2569 ผมอยู่อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อหมานครับ คุณแม่อย่างน้อยนี่
แม่เข็มพลอย
แม่คำพ้อย อันนี้พ่
พ่อสนาม
อสนามเนาะพ่อสนาม
แม่หนูพิษจ้ะ
แม่หนูพิษครับ พ่อสนามเป็นคนแรกของอำเภอภูเขียวที่เอามาใส่
ครับ
พ่อสนามเป็นยังไงครับ ประทับใจบ่
ครับก็รู้สึกว่าภูมิใจอยู่ กับ
มันแตกต่างยังไงพ่อสนาม
ผลิตภัณฑ์ใหม่ มันก็เฮ็ดให้อ่อนร้อยเรา แบบว่า
ลำใหญ่ลำงามลำสูง
ลำใหญ่ลำงามสูงน้ำหนักดี
ครับ โอ้ใส่ตัวปุ๋ยเม็ดเท่าน้ำเนาะ
ครับ
แล้วก็ฉีดพ่นฉีดทักเทือพ่อสนาม
ฉีดสองครั้งไงครับ
ฉีดสองเทือเอง
สองรอบ
ปีนี้น้องสีมาแนะนำการแตกกอเด้อ
ครับ
แล้วก็ควบคุมในบางงาพร้อม ผู้มัดซอยตัดเป็นยังไง
โอ้หนักค่ะ น้ำหนักดี
น้ำหนักดีเลย
สูงยาวค่ะ
โอ้ ประทับใจอย่างมากเลย
ประทับใจค่ะ
ดีว่าถ้ามีสินค้าแบบนี้
ดีจ้ะ
เพิ่น ซื้อบริษัทเพิ่นบริษัท JSP Agro Industries อันนี้เขาเอิ้นว่าบีโกชนิดเม็ดอันนี้ส้มนี่เป็นพวกฮอร์โมน ตัวสีแดงๆอ่ะตัวเพิ่มน้ำหนักนั่นตัวเจ้าถืออยู่นั่น นั่น อันนั้นตัวบำรุงตัวแม่ถืออยู่นั่นนะครับ ตัวนี้ตัวทั้งดินได้ว่าสมานนี่ตัวพ่อสมานถือใส่คู่กับตัวนี้แล้วก็ใส่นะครับก็ ประทับใจเนาะ สูงอาลาดเลยฝุ่น <laughs> 2-3 เมตรเนาะพ่อเนาะ2 เมตร3 เมตรกว่าเลย ทั้งฝุ่นมันไม่ได้ใส่น้ำเฮาได้เนาะ
ครับ
เพิ่นว่าท่านในร่องต้นมันเลยน้อยเนาะน้อยๆของเฮามันสูงถ่วมหัวเงียนมือปัดเลย เอาจังไดกะ ขอขอบคุณพอสนามแล้วก็ขอบคุณทั้งสองท่านน้ำครับผม ครับ สวัสดีครับผม